ทูอีกแล้วนะครับนะผมวันนี้นะผมจะมาทำคลิปเล่าประวัติ T-Rex นะครับนะ จากเดิมช่องเก่าผมที่ทำ เป็นเล่าประวัติกอซิลล่านะครับนะ แต่นั่นแหละครับ มันโดนแบนไปแล้ว ครั้งนี้ผมก็จะปล่อยไว้ไม่ได้แล้วแหละ ผมก็จะมาเล่าประวัติ T-Rex บ้างนะครับนะ ถ้า T-Rex หรือไทแรนโนซอรัสเร็กเนี่ย จะถูกค้นพบครั้งแรกที่อเมริกาเหนือนะครับนะ ซึ่งถูกตั้งทฤษฎีไว้ว่าน่าจะ T-Rex น่ะหรือไทแรนโนซอรัสเร็กน่ะ หรือ Tyrant lizard น่ะ น่าจะอยู่ที่อเมริกาเหนือนะครับนะ เพราะว่าดูจากเอ้ยเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่รูป T-Rex นี่หว่า มันมี3 นิ้วด้วยอ่ะมันมี3 นิ้วด้วยอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่ T-Rex แล้วนะ อันนี้คือทาโบซอรัสนะครับนะ เป็นตระกูลเดียวกับมันนั่นแหละ ซึ่งบรรพบุรุษของ T-Rex นะครับนะ เป็นอโลซอรัส เป็นพวกตระกูลอโลซอรอยนี่แหละครับ แต่ว่าอโลซอรอยเนี่ยมันไม่ได้ตัวใหญ่เหมือน T-Rex นะครับนะ T-Rex เนี่ยจะตัวใหญ่ประมาณ4 เมตรนะครับนะ อ๋อใช่ หากใครคิด ว่า T-Rex เนี่ยมันจะตีพวกแบบพวกแบคิโอซอร์อะเพซอร์ไททานโนซอร์มันจะตีหรือเปล่าครับคำตอบก็คือไม่นะตัวใหญ่ขนาดนั้นอย่าไปยุ่งกับมันเลย ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย พวกไดโนเสาร์เซโรพอดกินเนื้อนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันเลย ยกเว้นก็จะมีพวกกิเกโนโตหรือมั้ง นะครับนะ ซึ่งไทแรนโนซอรัสเร็กเนี่ยจะอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลายนะครับนะ ซึ่งเป็นยุคสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์นะครับนะ แล้วก็จะเกิดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขึ้นนะครับนะ นั่นก็คือแมมมอธคิดได้แค่นี้แหละขี้เกียจพูดเยอะนะครับนะแมมมอธส่วน T-Rex เนี่ย ถ้าใครอยากรู้นะ T-Rex เนี่ยเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีแรงกัดเยอะ เป็นเยอะเกือบที่สุดในโลกเลยแหละที่ผมคิดนะ แล้วก็ T-Rex ตัวนี้เนี่ยได้โผล่ไปในหนังฮอลลีวูดหลายเรื่องนะครับนะ แต่ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย จะขาดหนังเรื่องนึงไม่ได้ก็คือ Jurassic World and Jurassic Park ของสตีเวนสปิลเบิร์กนะครับนะ ซึ่งผมก็บอกเลยว่าหนังเขาดีจริงนะครับนะ แนะนำให้ไปดู ภาคตอนนี้ถึงภาคโดมิเนียมนะครับนะ น่าจะทุกหลายคนน่าจะไปดูแล้วแหละ ซึ่ง <laughs> T-Rex ในชีวิตจริงเนี่ย มันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นนะ T-Rex ในชีวิตจริงเนี่ย มันแบบ ชีวิต ก็คือ ทุกคนเคยเห็น T-Rex ในหนังใช่ไหม เอ๊ะทุกคนสังเกตน่องมานะ มันน่าจะตัวใหญ่ประมาณน่องมาแหละ เฮ้ย สาเหตุที่ทีเร็กเป็นสีน้ำตาลในหนังนะเพราะว่านักล่าที่ดุร้าย ไม่ต้องพรางตัวนะ จากมีทฤษฎีหนึ่งนะครับนะที่เขาบอกว่าทีเร็กอาจคำรามไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแน่ นะครับนะแต่ยังมีไดโนเสาร์อีกหลายพันเลยที่ผม ยังไม่รู้จักนะครับนะ ถ้าจะรู้จักจริงก็ พวก โซโลพอดแค่นี้แหละ แต่พวกโซโลพอดเนี่ยมีเยอะนะครับนะ ได้เลยครับ โอเคแล้วก็มาดูทีเล็กในหนังกันบ้างทีเล็กในหนังเนี่ยจะถูกเรียกว่าเล็กซี่นะครับนะ เล็กซี่จะปรากฏตัวในภาค Jurassic Park นะครับนะ ถ้าเราสังเกตดีๆน่ะทีเล็กเนี่ยจะโผล่ทุกภาคของ Jurassic เลยนะครับนะ ก็คือ ทีเล็กอะ ถ้าคุณจะทำหนังไดโนเสาร์ใช่ไหมจะ เอาอะไรคิดไม่ออกอ๋อเอาทีเล็กเอาทีเล็กดูไล่ไปเอาคอยาวนั่นแหละครับตามดิสนีย์เพียบเลยแต่ดิสนีย์ก็มีคาโนทอรัสนะแต่คาโนทอรัสมันแบบ มันตัวใหญ่ไป นะครับนะ แต่ผมว่านะถ้า โอ้โหคาโนทอรัสอันนั้นอ่ะเหมือนกับ ทีเล็กนะครับนะแค่เพิ่มกรามให้มันสั้นลงอ่ะแล้วก็เพิ่มเขาแล้วก็เพิ่มหนามแค่นั้นเอง <laughs> นะ ส่วนทีเล็กในหนังเนี่ยจะปรากฏอ๋อใช่ผมพูดไปแล้วทีเล็กในหนังเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มใหม่ ก็คือทีเล็กในหนังเนี่ยมาทำความเข้าใจกันก่อน ทีเล็กใน Jurassic Park ภาคหนึ่งเนี่ยจะโผล่มาในฉากประมาณ กลางๆเรื่องนี่แหละครับที่ แบบมีคนขโมยยีน DNA ไดโนเสาร์ไป หลังจากนั้นก็ตายเพราะไดโลโฟซอรัสนะ ชื่อ นิฟอะไรที่อย่างนี้นะครับผมก็จำไม่ค่อยได้นะ ผมไม่ได้ติดหนังอะไรขนาดนั้น และหลังจากนั้นเนี่ยทีเล็กน่ะก็จะพังกรงไฟฟ้าออกมาครับเพราะว่ากินแพะแล้วตอนนั้นน่ะขาแพะมันก็กระเด็นมาชนกับรถกลุ่มตัวหลักๆนี่ครับอะไรกรี๊ดเลยพอกรี๊ดเสร็จเห็นทีเล็กนี่โอ้โหเงียบกิ๊บนะครับนะ นั่นแหละครับก็ถ้าทุกคนเจอทีเล็กทุกคนก็จะเงียบๆใช่ไหมครับ อย่าขยับความเป็นจริงใช้ไม่ได้นะครับนะ แต่ไดโนเสาร์อย่าไดโนเสาร์มันตายไปแล้วมั้ง เฮ้แต่บางตัวไดโนเสาร์ที่เหลือรอดก็อาจไปวิวัฒนาการไปเป็นนกนะครับนะ และแรงบันดาลใจในการทำคลิปผมก็ นั่นแหละครับ ป่าวิติง with is dinosaur นะครับ นั่นแหละต้นแบบในการทำคลิปผม ต้องขอบคุณพี่เขามากนะที่ เอาข้อมูลดีๆเนี่ยมาให้พวกเราได้ฟังกันนะแนะนำช่องพี่เขาเลย ช่องดีจริง นะครับนะ ส่วน T-Rex ใน Jurassic World Fallen Kingdom กับ Dominion เนี่ย เอาปี 2015 ก่อนแล้วกัน เล็กซี่อ่ะ ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่าเรื่องของ The Lost World แล้วก็ The Lost World แล้วก็ Jurassic Park 2001 ไดโนเสาร์พันธุ์ดุก็บอกมาได้เลยนะครับนะ เพราะว่า <laughs> ผมทำคลิปติดกันไม่ได้หรอกกว่าผมจะลงได้นี่ช้า นะครับนะ ก็พวกเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับนะไปที่เล็กซี่ 2015 เนี่ยจะ ปรากฏตัวครั้งแรก ฉาก T-Rex Kingdom นะครับนะ ไม่รู้เรียกถูกเปล่านะครับนะ T-Rex Kingdom นะครับนะ เพราะว่า ก็ตามชื่อเลยครับ T-Rex Kingdom <laughs> แต่มี T-Rex แค่ตัวเดียวเองมั้งที่แบบ อยู่ในป่าแล้วที่มองของนักท่องเที่ยวก็จะเป็นขอนไม้นะครับนะ พอเขา นั่นแหละครับเหยื่อผู้โชคร้ายแล้วก็เป็นแพะเหมือนเดิม อ้าว T-Rex เรื่องนี้ชอบกินแพะมั้ง <laughs> เห็นกินแพะสองภาคแล้ว แต่ก็ไม่ได้กินแพะนะกินคนด้วย นะครับ ถือว่าเป็นซีนที่ เท่ๆของเล็กซี่นะ ส่วนจะโผล่มาอีกทีนะก็ตอน ประมาณท้ายเรื่อง ที่ Indominus Rex เนี่ยปรากฏตัวมา กับบูที่ เป็นหมาไม่ค่อยฟังโอเว่นนะ นั่นแหละ <laughs> จะว่าก็ไม่ได้ แต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งนะ ถ้าเอาจริงๆนะ Indominus Rex อ่ะ มันก็โกงอยู่หรอกแต่ ช่วยบอกอะไรหน่อยฉันได้ไหมว่า ไอเดลต้าชาลีแอ็กโคน่ะมันจะตายไวไปไหน นั่นแหละครับผมก็อยากให้ตายภาค2มากกว่านะสู้กับอินโดแรปเตอร์แล้วตกอันนี้ตก คฤหาสน์ลักวูตายอ่ะ ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นอยู่นะ แต่มันไม่ได้แล้วอ่ะ มันผมมาภาคเดียวแล้วก็ตายภาคนั้นเลย นะครับนะ ผมก็ ไม่รู้หรอกแล้วใช่แล้วจะฟังวิดีโอนี้เป็นพอดแคสต์หรือจะฟังเล่นๆก็ได้นะครับนะเพราะว่าผมไม่ได้มีภาพเคลื่อนไหวอะไรเนาะและภาพนี้ก็น่าจะรู้แหละผมเอามาจาก Google นะครับนะ ผมก็อยากเปลี่ยนแนวเป็น Godzilla เป็นจาก Godzilla เป็น Jurassic นะครับนะแต่ Godzilla ผมทำแน่ แน่นอนแหละ นะครับนะ ซึ่ง T-Rex ภาคนี้เนี่ยก็จะได้มีแผล จากอินโดมินัสเร็กนิดหน่อยนะ ถ้าเป็นของเล่นนี่แทบไม่เห็นเลยนะครับนะ แต่แน่นอนครับ T-Rex มีโมเดลของเล่นอยู่แล้ว ไอพวกราคาถูกๆผมแนะนำนะครับ แต่ไอ Mattel นี่โอ้โห 2,000 เป็นของเล่นเด็กที่แบบราคามันแบบ ก็ต้องให้พ่อแม่ซื้อให้นะครับนะ ถ้าเด็กหลายคนอยากซื้อก็ต้องวอนพ่อแม่แล้วนะ ไปช่วยเขาทำความสะอาดบ้านก็ได้แล้วนะ ทำความสะอาดบ้านซื้อของ 2,000 กว่า <laughs> ไม่แนะนำนะครับ เปลืองตังค์ <laughs> ผมก็เพิ่งได้เองครับ 1,000 กว่า <laughs> นะครับนะ ส่วน T-Rex ในภาค Falling Kingdom เนี่ยจะปรากฏตัวมาตอนกลางเรื่องที่แบบ ฉากที่มันแบบมากัดคาโนทอรัสตอนภูเขาไฟระเบิดอะนะครับนะ หลายคนก็จะอาจจะสงสัยแหละว่า เบลิออนิกอันนั้นอะมันรอดตัวนั้นอะมันรอดมาได้ไง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นคนละตัว อาจจะเป็นตัวละตัวก็ได้ คนละตัว นั่นแหละ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับนะ ผมไม่ได้มองลึกอะไรขนาดนั้น ผมมาบอกทีเล็กในหนัง แล้วก็ทีเล็กใน ชีวิตจริงนะ แต่ทีเล็กในชีวิตจริงไม่ได้คำรามแบบอันนี้นะคำรามแบบนี้ที โอเว่นล้มไปแล้วมั้ง นั่นแหละครับ ก็ส่วนทีเล็กในภาค Falling Kingdom เนี่ย ก็จะมากัดคาโนทอรัส แล้วก็ ใครถามว่าคาโนทอรัสตายไหมใช่ตาย ส่วนตัวที่ ปรากฏตัวมาตอนท้ายเรื่องเนี่ย คนละตัวนะครับนะนั่นแหละคนละตัว เพราะว่าโดนน้ำหนักของทีเล็กกดทับไปขนาดนั้นอะตายแล้ว ถือว่าคาโนทอรัสเนี่ยผมแอบเสริมนะคาโนทอรัสเนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่เท่นะ ผมชอบนะ แต่บทออกมา กระสอบทรายนิดหน่อย นะครับนะ ไม่เป็นไร <laughs> แต่ภาคโดมิเนียมเนี่ยเริ่มมีบทเด่นนะทีเล็กตัวใหญ่ ใหญ่มากโอ้โหใหญ่ใหญ่โคตรๆเลย ใหญ่เกือบเท่า ใหญ่เกือบเท่าเจแกโนอะแต่เจแกโน แต่ว่าจะใหญ่ที่สุดในจูราสสิกแล้ว ไม่รู้อะทำไมเจแกโนตัวมันใหญ่อะใหญ่มากอะ แต่เจแกโนตัวมันใหญ่เกือบ ประมาณเลยสไปโนซอรัสไปแล้ว แต่ผมก็อยากแอบเอาอยากให้เขาเอาสไปโนซอรัสมาใส่ในหนังเหมือนกันนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่า ถ้ามีภาคต่อก็ขอเป็นสไปโนซอรัสเถอะครับ เห็นไม่รู้ว่ามันตายหรือยัง แต่ผมว่าสไปโนซอรัสเป็นตัวที่เท่นะครับนะ และเรื่องที่ผมจะบอกก็คือสไปโนซอรัสเนี่ยไม่ใช่ไฮบริดนะครับนะสไปโนซอรัสเนี่ยมันตัวใหญ่ก็จริง แต่มันน่า ก็คือไดโนเสาร์ทุกตัวมันเป็นไฮบริดนั่นแหละ มันไม่ได้เป็นพันธุ์ธรรมชาติ เหมือนไบโอซินนะครับนะ ไบโอซินอะพันธุ์แท้ 100% ถ้าไม่แท้คืนสินค้าได้ ถุยนั่นนะ ส่วนผมจะเล่าประวัติแค่นี้นะใครอยากรู้ก็ไปดูช่องอื่นได้นะ เจอกันเราบ๊ายบายนะฝากติดตามช่องไฮเปอร์ด้วยนะครับนะ ผมขอละ <laughs> แค่นี้นะเจอกัน